คือต้องต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าครูต้องเป็นคนที่เสียสละอย่างมากเลยเพราะยอมให้เด็กนักเรียนทั้งโรงเรียนเกลียดนะครับเพื่อให้เด็กได้สำเร็จการศึกษาได้ออกไปเป็นคนดีแต่เขายอมให้คนเป็นพันๆคนนะครับเกลียดครูคนเดียวอ่ะ ครับสวัสดีครับผมนายมโนสิทธิ์กุลคองนะครับชื่อเล่นเงาะสำเร็จการศึกษามาแล้ว สิบสาม ปีปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวแล้วในปัจจุบันนี้ก็ยังได้ปฏิบัติหน้าที่สารวัตรกำนันตำบลท่าไม้
วันนี้ครับเราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครครับกับโรงเรียนกระทุ่มแบนและผู้ชายคนนี้ครับคุณมโนสิทธิ์จะมาถ่ายทอดเรื่องราวจากเด็กแก่นๆในโรงเรียนครับกับความทรงจำที่ผ่านการเคี่ยวกรำจากคุณครูที่ใครๆก็บอกว่าดุโหดอย่างคุณครูอรวรรณเราไปรับชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
คุณครูที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ชื่ออะไรครับ
ท่านคุณครูอรวรรณนะครับต้องถือว่า <laughs> เป็นฝันร้ายของเด็กๆเลย
ชื่อคุณครูอรวรรณสิบมลีนะคะ ก็เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณค่ะทำงานมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปีปีนี้ค่ะ แล้วก็สอนในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ในสาขาชีววิทยานะคะ
ทำไมคุณครูอรวรรณถึงมาเลือกอาชีพครูครับ
ถามเอาตรงๆนะ ไม่ได้อยากเป็นครูเลย แต่ว่าด้วยเหตุผลนะตอนนั้นเวลานั้นคือสิ่งที่เราอยากได้เราไม่ได้อะก็เลยอ่ะไปสอบแล้วตอนนั้นการสอบเป็นครูนะตอนนั้นเป็นสมัยของวิทยาลัยครู แล้วมันเป็นการสอบไฟสุดท้ายสำหรับเด็กม หก ที่จะหาที่เรียนถ้าไม่ได้เอนทานเข้ามหาลัยแล้วเขาก็จะเริ่มเรียนตอนประมาณมิถุนาใช่ไหมแล้วเขาก็จะสอบท้ายสุดเราก็เอออ่ะไปสอบพ่อแม่บอกให้สอบก็สอบแต่ไม่ได้อยากจะเป็นนะก็ไปสอบอย่างนั้นแหละแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจสอบเลยอะคิดว่าเออไม่ได้หรอก
แล้วตอนแรกเราอยากอยากจะเรียนอะไรครับ
โอ้สวยหรูมากเหมือนกับเด็กนักเรียนในสมัยก่อนอยากเป็นพยาบาลใส่ชุดขาวนั่นแหละประมาณนั้น
ได้มาเจอคุณครูอรวรรณเนี่ยครับตอนเรียนม สี่ ก็รู้สึกแบบโหครั้งแรกที่แบบ <laughs> ยิ่งกว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่อยากไม่อยากเรียนคาบท่านเลยครับแบบโอ้โห
ตอนนั้น
เป็นฝันร้ายครับอย่างที่บอกนิยามแบบนี้เลยพี่ไม่ว่าจะเป็นงานการสอนบุคลิกต่างๆนานาเนี่ยมหาโหดแล้วกันครับ
ตอนนั้นคุณครูแกเป็นฝ่ายปกครองไงครับ
ก็ดูงานตรงนี้อยู่ด้วยพี่การแต่งกายเสื้อผ้าทรงผมอะไรต่างๆเนี่ยเราจะอยู่ใน top chart นั้นหมดเลยโดนตลอด
เรียกว่าเห็นหน้าเราครูเดินมาหาเลยนะ
เราเดินหนีครับอยู่ไม่ได้
เจอครูครูครั้งแรกเนี่ยรู้สึกไงเห็นจากรังสีของครูอรวรรณแล้วรู้สึกไง
อคติก่อนเลยครับ เพราะแกจะมีอาวุธคู่กายคือไม้เนี่ยต้องโดนเกือบเกือบทุกคนนะครับพี่คือพี่เห็นระหว่างถือไม้กับถือดอกไม้พี่เลือกครูอะไรครับก็ถือสิ่งที่สวยงามใช่ไหมครับเจอครั้งแรกก็ไม่ไหวแล้วครับ
เขาบอกว่าเขาเจอครูครั้งแรกเขาไม่อยากคุยกับครูเลย
เป็นเรื่องปกติค่ะ เด็กมอต้นเนี่ย มันจะมีอะไรที่ฝัง รุ่นพี่ก็จะบอกเดี๋ยวเรียนกับเขานะมึงอ่าเป๊ะนะเนียบมากเลยงานเขาอะไม่เขียนเองก็ไม่ได้ เขียนอ่านไม่ออกก็ไม่ได้ลิควิดลบมึงยังไม่ได้เลย อะไรอย่างเงี้ยรุ่นพี่เขาจะบอกต่อ เราก็บอกว่าลิควิดเนี่ยมันเป็นสารพิษไอระเหย เราไม่อยากให้ใช้ นั่นคือรุ่นพี่เขาก็จะบอกต่อรุ่นน้อง ตอนแรกๆเป็นอย่างนั้นจริงๆ พอเราได้ feedback แบบนั้นน่ะเราก็มาดู look ตัวเองโอ้ยทำให้เด็กกลัวตั้งแต่ยังไม่เจอเราเนาะเราจะทำยังไงให้เด็กไม่กลัวเรา เราทำยังไงให้เด็กรู้สึกว่ากล้าเข้าห้องเรียนเรา เพราะฉะนั้นตอนช่วงหลังจากที่เราได้ feedback ว่าเด็กกลัวเราอ่ะไม่อยากเรียนกับเราอ่ะเขาส่งต่อหากันอ่ะ เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนเลยว่าเข้าห้องเรียนเรานี่ต้องขำต้องสนุกต้องเฮฮา อย่างนั้นเลยเป็นแบบนั้นเลย
แล้วพอเริ่มได้เรียนกับเขาเนี่ย เป็นยังไงเขามีเหมือนที่เราคิดไว้เลยไหมว่าแบบ โอ้ครูดุจังเลยอะไรเงี้ย
ก็ตอนเจอครั้งแรกกับเรียนครั้งแรกมันก็เริ่มเปลี่ยนความรู้สึกแล้วพี่ครูเป็นแบบเพื่อนนะครับ คือจะจะพูดแบบว่าเอาเป็นภาษาวัยรุ่นเนาะพี่ภาษาพื้นพื้นบ้านก็คือแบบว่าอาจจะใช้คำว่าแบบมึงกูแต่ผมมองว่ามันมีความจริงใจนะครับมันได้ใจของลูกศิษย์ที่แบบครูเป็นกันเอง
ครูอรวรรณนี่ท่านเป็นคนที่ทำงานจริงจังนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความใส่ใจต่อลูกศิษย์คือลักษณะของแกจะไม่ยอมให้ปล่อยผ่าน ถ้าเจอเด็กคนไหนที่มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังทำให้เด็กนั้นมีระเบียบวินัย ลูกศิษย์ลูกหาที่จบออกไปเนี่ยจะรู้จักท่านดีนะครับ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ใจลูกศิษย์ทุกท่าน
คือต้องต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าครูต้องเป็นคนที่เสียสละอย่างมากเลยเพราะยอมให้เด็กนักเรียนทั้งโรงเรียนเกลียดนะครับเพื่อให้เด็กได้สำเร็จการศึกษาได้ออกไปเป็นคนดีแต่เขายอมให้คนเป็นพันๆคนนะครับเกลียดครูคนเดียวอะแล้วสมัยสมัยนั้นทั้งตัดผมเนี่ยเรื่องทรงผมอะไรพี่เด็กเรียนเนี่ยเขาจะชอบแบบแต่งกายแบบเฮลๆหน่อยกางเกงต้องเป็นเกงตัดขาต้องแบบบานถุงเท้าสูงๆรองเท้าถูกระเบียบจะไม่ได้ใส่คุณจะต้องใส่เป็นยุคเก้าสิบนะพี่ Converse หัวจงหัวแจ็คอะไรนะครับแพงด้วยนะครับคุณครูก็ยึดยึดเก็บห้องปกครองตลอด เท้าเปล่ากลับบ้านนี่คือเรื่องจริง ในยุคนั้น
เขาบอกภาพจำของเขาเนี่ยคือครูอรวรรณ เดินมาพร้อมกับไม้เรียวอันยาว
ถูกต้องค่ะจะสอนเด็กม.ปลายแล้วเขาเป็นเด็กม.ปลายเป็นผู้ชายเยอะเป็นผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงเราก็ต้องมีอะไรที่แบบขู่ไว้ก่อนนะคะเสียงดังตีไม้ดังไว้ก่อนเราคือเราต้องดังกว่าเขาเราต้องดังกว่าเขาไว้ก่อนไม่งั้นเอาไม่อยู่เพราะว่าสมัยก่อนเป็นเด็กตัวเล็กเป็นคนตัวเล็กมากแล้วก็ดูเหมือนแบบไม่น่ากลัวประมาณนั้นแต่ว่าคุณครูหลายๆท่านนะบอกว่าเวลาเธอดุนี่นะรังสีอำมหิตมันออกรังสีของความน่ากลัวมันออกมากสายตาเธอนี่มันดุจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคุณครูคอยเตือนว่าเธอเด็กมันกลัวเธอหมดแล้วอะไรประมาณนั้น
มีวีรกรรมอะไรที่โดนทำโทษบ่อยที่สุด
วีรกรรมที่โดนทำโทษบ่อยก็น่าจะเป็นเรื่องมาโรงเรียนสาย นะบางโรงเรียนสายก็จะโดนครูทำโทษ
และการทำโทษที่แบบว่าไม่เคยลืมเลย
ก็ต้องต้องย้อนกลับไปตอนมัธยมศึกษาปีที่ห้าหรือว่ามห้านะพี่ตอนนั้นโรงเรียนก็จัดไป กิจกรรมที่เข้าค่ายธรรมะก็ได้ไป ปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยครับตามที่ว่าในแต่ละรุ่นแต่ละปีเขาไปปฏิบัติกันก็เดินทางไปครูเนี่ยครับแล้วปรากฏว่าช่วงที่ให้ไปพักผ่อนหรือว่าให้ไปอาบน้ำ
สบายเลยไปกับเพื่อนด้วย
ใช่พี่แล้วมห้าก็เริ่มโตแล้วเริ่มเฮ้ยอะไรไม่ค่อยฟงไม่ฟังอะไรแล้วก็จังหวะว่าอ่าไปอาบน้ำ
เขาไม่ยอมอาบเหมือนกับว่าเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งพอเราปล่อยเข้าไปแล้วน่ะอื้อหือเสียงดังสนั่นเลยทั้งๆที่เป็นหอนอนชายเป็นโรงเรือนนอนของชายแต่ว่าเสียงมันก็ดังออกมา
พี่ก็นึกภาพห้องน้ำรวมนะพี่นะห้องน้ำผู้ชายรวมถ้ามองภาพก็คือว่าเป็นอ่างยาวเลยปรากฏว่าเรานึกว่าเขาสร้างสระส่วนตัวให้เรามั้งกระโดดลงไปเลยจ้าฟรีสไตล์ไปเลยพี่สี่คูณร้อยนะตอนนั้นว่ายไปว่ายกลับงานเข้าเลยเราไม่ได้คิดว่าแล้วคนที่จะมาอาบต่อจากเราอ่ะเขาจะต้องมาอาบน้ำนี่เราว่ายเหรอนี่เลยครับคุณครูอรวรรณเขาก็ไปด้วยงามไส้เลยพี่
ก็ไปเจอเขาเลยค่ะลืมไปแล้วนะแต่เขายังจำได้เนี่ยเขาแสดงว่าเขาประทับใจหรือว่าเขาเครียดแค้นอะไรนะตรงนั้นก็ไม่รู้เนาะว่ายน้ำกระโดดน้ำจ๋อมแจมเป็นสระว่ายน้ำฟรีสไตล์เขาเลยล่ะแล้วเขาก็ตัวเล็กๆสั้นๆซึ่งซึ่งเราก็เห็นแล้วล่ะเออบริบทที่จะตักน้ำขึ้นมาอาบเนี่ยมันมันสุดเอื้อมเพราะว่าเพื่อนน่ะก็อาบน้ำไปค่อนข้างเยอะแล้วเพราะเจ้าตัวไม่อาบมันก็ถูกตักไปแล้วแล้วราชบุรีอ่ะตอนนั้นคือวัดหนึ่งในราชบุรีราชบุรีเขาจะเปิดน้ำปิดน้ำเป็นเวลาพอหลังสองทุ่มเนี่ยเขาจะไม่เปิดแล้วเขาจะเปิดแบบเป็นเวลาทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เขาก็ตักไม่ถึงแล้วเอาว่ากูตักไม่ถึง เอาลงกระโจนเลยโดดเลยแล้วทีนี้งามไส้สิคะเช้าขึ้นมามันก็ไม่มีใครไปปล่อยน้ำไม่เป็นนั่นน้ำตรงนั้นก็คือฟองสบู่ฟอดแฟตเลยแล้วเขาจะอาบกันได้ยังไงใช่ไหมก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละก็อาบไปอย่างนั้นแหละไม่สนใจหรอกแต่ว่าเขาจะเปิดน้ำมาเดี๋ยวน้ำมันก็ไล่อะนะแต่ไม่ได้ลงโทษเขาด้วยให้เขาไปทำความสะอาดอ่างนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราไปวัดไง
ให้ลุกขึ้นออกมาแล้วก็ให้ไปนั่งสมาธิแล้วนั่งสมาธิที่วัดนะพี่บางทีไปนั่งคนเดียวอะแล้วโอ้โหทั้งป่าช้าทั้งเมรุทั้งอะไรเงี้ยครับ
คือสงสารนั่งเขาก็นั่งไม่มีอิดออดไม่มีอะไรไม่มีโวยวายนั่งจนแบบหลับฟุบไปไปนอน คือครูอะตั้งใจว่าเออจะนั่งอยู่ดูซิว่าเขาจะนิ่งไหมเขาจะรู้สึกไหมเขาก็นั่งจนหลับอะรู้เขารู้สงสารปะไปนอน
นี่เรากำลังจะไปไหนกันครับ
เดี๋ยวพาไป ชมห้องตั้งแต่ที่เรียนครั้งแรกเลยพี่เหมือนว่าตอนนั้นที่มาเข้าเรียนเนี่ยมหนึ่งเนาะมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งก็จะมีห้องประจำชั้นตอนนั้นยังต้องจะเรียกว่ายังไม่มีการเดินเรียนเราก็จะอยู่ห้องประจำชั้นแล้วก็ครูเนี่ยจะเดินมาสอนเราก็ต้องถือว่าเป็นห้องเรียนแห่งความทรงจำไม่มีห้องนั้นอาจจะไม่มีเราในวันนี้ไงพี่เป็นเหมือนก้าวแรกที่เราได้เข้ามาสู่รั้วฟ้าขาวถึงแม้ว่าห้องเรียนเนี่ยจะมีการปรับปรุงไปบ้างนะครับมีการรีโนเวทต่อเติมอะไรเนี่ยแต่มันยังเป็นเค้าโครงเดิมอยู่ก็คือว่านี่คืออาคารห้าใครๆก็จะรู้จักเลยเราก็จะอยู่ห้องนี้เลยซึ่งปัจจุบันไม่รู้เป็นห้องอะไรแล้วนะครับเพราะผมก็ไม่ได้มาโรงเรียนหลายสิบปีแล้วอาจารย์ที่อยู่ข้างๆเนี่ยโอ้โห โหดมากทวีคูณกว่าคุณครูอรวรรณอีกนะครับแต่ปัจจุบันท่านเกษียณไปแล้วเราก็จะเล่นเสียงดังตามภาษาเด็กที่ว่าจบป หก มาเข้าม หนึ่งนะพี่เนาะเนี่ยครับพี่กว่าจะผ่านไปได้นี่โอ้โหคุณครูในห้องนี้ออกมาตีเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบครั้งโดนเกือบวันเว้นวันเพราะอะไรครับเพราะห้องนั้นเนี่ยพี่ม.ปลายเขามาเรียนเราเป็นห้องประจำชั้นตรงนี้เสียงก็ดังไงก่อนครูมาก็อาจจะเล่นกันวิ่งเล่นกันกระโดดบนโต๊ะอะไรกันมันก็ไปรบกวนห้องคุณครูนะครับท่านคุณครูองุ่นถ้าเกิดรุ่นเก่าๆเนี่ยจะจำคุณครูท่านนี้ได้ขึ้นใจแน่นอนส่วนเราก็เป็นห้องนี้นะครับเป็นห้องแรกก้าวแรกของโรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณที่คนได้แบบเหมือนได้พูดอะไรต่างๆเกี่ยวกับนิยามกับโรงเรียนเก่าเนี่ยหนังสือเล่มเก่าอย่างอย่างนั้นเลยครับปกเหมือนเดิมไส้ในเนื้อหาอะไรเหมือนเดิมหมดแค่ว่ารูปเล่มมันอาจจะเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง ครับคุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs> สบายดีนะครู
สบายดีสบายดี
โอ้โห
ตามสภาพ
ครับ ก็
ตามอายุเนาะอืม
<laughs> สำเร็จการศึกษาไปสิบสามปียังไงภาพครูในวันนั้น ก็ยังเจออยู่ในความทรงจำณวันนี้ครับ
สวยขึ้นป่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่น่าเชื่อเนาะสิบสามปี
ครับไวมากครับไวมาก
เนาะ ไวมากเนอะไวมากแข็ง
ครับรักษาสุขภาพไว้เป็นร่มโพใหญ่ของรั้วฟ้าขาวต่อไปนะครับครู
โอเค ไม่รู้เนาะว่าจะรับปากได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็จะพยายาม
และในช่วงทดสอบความรู้คืนครูหรือยังครับ อีกหนึ่งในวิชาที่หลายคนถ้าไม่ได้ใช้เรียนจบไปก็คืนครูกันแทบจะทั่วหน้า กับวิชาชีววิทยา
มาโรงเรียนแล้วน้องเงาะ
ครับ
สิ่งที่ครูเคยสอนลองดูซิว่ามันยังอยู่หรือเปล่า
จะดีนะครู
อ่าน่านะครูว่าตรงเนี้ยมันน่าจะใกล้เคียงกับสิ่งที่เงาะเป็นอยู่ แล้วครูก็ยังบอกว่ามันคือชีวิตของเราเนาะชีวะคือชีวิตเนาะอ่ะข้อแรกเนาะข้อแรก
ไม่ถามเลยนะครู เอาเอาเลยนะ
ฮะ เอาเลยนะ
<laughs> ลองดู
อ่ะลองดูลองดูเงาะจำได้ไหมว่าโครงสร้างเนี้ยมันคือโครงสร้างอะไรลองดูลักษณะของมัน
ครับ ผมนึกว่าฝาน้ำอัดลมครู
เอามันก็
เอาฝาน้ำอัดลมมาเรียงเรียงกันเนี่ย
เอาเขาก็ต้องเอาสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวมาใช้อา reuse recycle อ่ะดูซิว่ามันมีลักษณะเป็นไงอ่ะครูหมุนให้ดูด้วยอ่ะมองดูมันก่อนมองดูมันก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยหมุนแล้วมันเป็นยังไงมันเหมือนอะไร
กระดูก ครูไม่เฉลยเหรอ
ไม่เฉลยอ่ะสมมุตินี่เป็นเท้าแล้วเราก็เดินขึ้นไป
ครับบันได
อ่าเหมือนบันไดบันไดอะไรคะมันทำไมขึ้นไป
หมุนขึ้นไป
บันไดมันเวียนขึ้นไป
เวียน
เราเรียกบันไดเวียน
ครับ
มันหมุนเหมือนบันไดเวียนมันบิดเป็นเกลียวเหมือนบันไดเวียน
อืม
ง้อรู้ไหมอันเนี้ยเป็นแบบจำลองโครงสร้างหนึ่งในร่างกายของเราทุกคนมีอยู่ในร่างกายแต่ในร่างกายของทุกคนไม่เหมือนกันแม้แต่เป็นพี่น้องกันแฝดกันก็ยังไม่เหมือนกันเลยโครงสร้างเนี้ยแล้วครูก็เชื่อว่าแต่ละคนที่มีอยู่ในตัวเนี่ยมันจะทำให้คนคนนั้นน่ะมีลักษณะประจำตัวของคนคนนั้นบอกได้ยังว่าโครงสร้างเนี้ยมันคืออะไร คำถามต่อไป
ดี เอ็น เอ
โอ้โหนี่ขนาดบอกว่าไม่รู้เรื่องอะเนี่ย
ก็ครูเล่นบรรยายให้ผมเห็นภาพอย่างเงี้ยนึกถึงตอนนั่งเรียนอยู่หน้ากระดานเลยนะครูเนี่ย
เออ
ตอบได้ตอบได้
เห็นไหมก็บอกแล้วว่าขอให้ครู
ดีใจเลยครูที่ได้กลับมา
อืม
มองย้อนว่าเออในร่างกายเรามันมีสิ่งหนึ่งที่แต่ละคนมีเหมือนกันหมด
อืม สีผิวแบบนี้รูปร่างแบบนี้ที่เงาะเป็นเช่นนี้มีความประพฤติแบบนี้เคยเกเรในอดีตนั่นคือช่วงวัย
ครับ
แต่ณปัจจุบันเงาะเป็นคนของสังคมเงาะดูแลสังคมก็เพราะสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเงาะ
อืม
หล่อหลอมให้เงาะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้โครงสร้างนี้คือหุ่นจำลอง คือแบบจำลอง ที่ครูอยากให้เงาะเห็นว่ามันโครงสร้างภายในเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงบ้างสิ่งเนี้ยมันจะบอกว่าเงาะต้องระวัง
อืม
อ่าเงาะกำลังเจอกับอะไรอยู่สถานการณ์ที่มันเป็นไวรัสโควิด
ครับ ถูก
อ่าถูกข้อสุดท้ายที่ครูจะถามเงาะแล้วเดี๋ยวครูจะเปิดโครงสร้างนี้ให้ดูโควิดเนี่ย มันทำลายโครงสร้างไหนในร่างกายของคนมันทำลายอวัยวะไหนในร่างกายคนอ่ะเปิดแล้วนะให้เงาะชี้
ปอดเลยครับนี่ใช่ปอดไหมครู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะคิดว่าใช่ไหม
ใช่ดิครูใช่ปอด
โอไมครอนทำลายตัวไหน
นี่เลยครับ
อ่า
ตัวนี้เลย
ตัวนี้ที่เงาะชี้ก็คืออะไร
ปอด
ใช่ถูกต้องมันเป็นตำแหน่งที่รับอะไร
ลมหายใจอากาศ
ใช่รับอากาศรับออกซิเจนเข้ามาเป็นตำแหน่งที่รับออกซิเจนแล้วก็แลกเปลี่ยนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ในตัวบรรจุคาร์บอนไดออกไซด์แลกเปลี่ยนกับเม็ดเลือดเม็ดเลือดแดงที่พามาใช่ไหม ไวรัสเนี่ยมันมีหลายชนิดมากมายเหลือเกินแต่โควิดเขาจู่โจมที่
ปอด
ปอดเพราะฉะนั้นเมื่อลงปอดทุกคนเตรียมตัวเลยรักษายาวนานถูกไหมบางคนอยู่ในห้อง
ครับ
ไอ ซี ยู ต้องเยียวยาด้วยออกซิเจนต้องดูแลปอดอย่างดี
ใช่ ต้องนอนคว่ำบ้างอะไรบ้าง
อ่าต้องนอนคว่ำบ้างต้องมีแรงดันลบอะไรสารพัดงั้นถ้าเกิดมันโดนจู่โจมมากๆช่องและถ้าเกิดเซลล์ปอดของคนคนนั้นมีปัญหาและพวกไหนมีปัญหาคนที่มีเซลล์ปอดมีปัญหาก็คือพวกที่จะทำร้ายเซลล์ปอดตัวเองก็คือพวกที่สูบบุหรี่มีควันพิษหรือสารเคมีสะสมไว้เซลล์ปอดชำรุดเมื่อเซลล์ปอดชำรุดมีไม่มากพอโควิดมันก็เข้าไปทำลายเซลล์ปอดตรงนั้นมันจะจู่โจมเซลล์ที่อ่อนแอก่อนเลยแล้วก็เกิดอาการสิคะคนที่หายมาแล้วเนี่ยศักยภาพในการหายใจเขาระบบการทำงานของปอดก็
ใช่ สูบบุหรี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมล่ะ
ไม่ครับจะเหนื่อยง่ายที่ผมเท่าที่ไปสัมผัสนะ
ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ใช่จะเหนื่อยง่าย
จะเหนื่อยง่ายหายใจขัดขัดอยู่
อ่าเพราะอะไรเพราะว่าเซลล์ปอดบางส่วนถูกทำลายถูกต้องมันทำงานไม่ได้ครบประสิทธิภาพเหมือนก่อนที่จะได้รับเชื้ออันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่จะได้เรียนรู้ไปเนาะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกไปกับน้องว่าต้องระวังต้อง
ครับ ทำลาย
save ตัวเองให้หนูทำงานทุ่มเทยังไงก็ตามหนูก็ต้อง save ลมหายใจ save ร่างกายเอาไว้เผื่อคนที่เป็นครอบครัวเราด้วยนะอันนี้คือสิ่งที่ครูเป็นห่วงนะคะจึงได้เอามาทบทวนให้เงาะ
โอ้โห
ฟังอีกหนึ่งรอบ
น่าคำถามนี่แฝงด้วย <laughs> ความห่วงใย
ใช
ลูกศิษย์เหมือนเดิ่ม
ที่คุณครูทุ่มเทเสียสละขนาดนี้ครับคุณครูได้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง
ความสุขใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นครูอะเราต้องให้เราต้องสอนแล้วก็มักจะเป็นคนที่มองเด็กที่เขาซนอะเขาดื้อ จะไปปรับลุกไอ้พวกนั้นมากกว่าก็จะไม่ไม่ย่อท้อกับเด็กกลุ่มนี้ก็จะเหมือนกับว่าตอนช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่ใช่วิธีการบูและจะใช้วิธีการจับมือคุยเลยว่าอะจะเอาไงจะทำยังไงอายุเท่าไหร่แล้วเราเข้ามาเรียนเนี่ยต้องการเป็นอะไรมาเล่นหรือมาเรียนก็คือจะจับมือคุยกันแล้วนี่คือสิ่งที่ทำมาตลอดเวลาทำมาในในความรู้สึกว่าเราเป็นครูเขานะเราจะต้องทำให้เขาอ่ะเป็นเป้าหมายของครอบครัวเขาด้วยถ้าเขาสามารถฟันฝ่าอุปสรรคของเขาเราก็จะช่วยเหลือเขาไปสนับสนุนเขาเด็กที่เกเรไม่ติดศูนย์เลยไม่เป็นภาระในการเรื่องเรียนเลยแล้วเขากลับไปซูมในเรื่องเรียนของเขานี่คือสิ่งที่ภูมิใจที่สุดครูละวันเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์แต่ครูละวันคิดว่าสามารถที่จะทำให้เด็กเกเรกลุ่มหนึ่งเด็กกลุ่มหนึ่งที่คุณครูหลายๆท่านบอกว่าไม่อยากสอนสามารถที่จะทำให้เขาเป็นเด็กดีคิดถึงส่วนดีของตัวเองเด็กกลุ่มนี้เขามักจะมองไม่เห็นความดีของเขาเพียงแค่เราบอกว่าตรงนี้ที่เขาทำได้นะคือดีแล้วเขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเราทำตรงนี้เราหวังใจว่าเขาโตไปในอนาคตเขาจะเอาส่วนดีๆนี้กลับไปคืนสู่สังคมซึ่งณเวลานี้ตอนนี้เขาก็เป็นตัวแทนคนหนึ่งที่ ไปทำความดีสู่สังคม
ก็ต้องขอขอบคุณท่านคุณครูอรวรรณอีกครั้งนะครับผู้ที่ได้อบรมสั่งสอนเหมือนประมาณว่าขัดเกลาต้องต้องยอมรับว่าจริงๆนะครับครูที่นิยามว่าเด็กคือผ้าขาวก็ยังเป็นผ้าขาวยังไงอยู่วันอย่างนั้นทั้งๆที่ว่าคุณครูเนี่ยสอนจบแล้วก็จบหลักสูตรเลยก็ได้ผมก้าวเดินออกจากโรงเรียนก็จบกันคุณครูไม่ได้เป็นแม่ผมขอโทษนะครับผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องเชื่อฟังแต่คุณครูกลับใส่ใจเจอที่ไหน ยังมอบความเป็นครูไว้ให้ตลอดเวลาเฮ้ยครอบครัวสำคัญนะเวลาทำยังไงจัด balance ชีวิตยังไงเห็นไหมครับจบไป สิบสาม สิบสี่ ปีแล้วก็ยังห่วงใยลูกศิษย์คนนี้เหมือนกระทั่งตอนเรียนอยู่ครับ